อ่าพี่น้องครับอันนี้คือทางเขาทางเขาบ้านผมครับบ้านโคกหนองนาครับครับพี่ครับ เดี๋ยวสีเบิ้งครับ ตอนนี้ทางมันขาดนะครับ พายุมันเข่านะครับพายุมันเข่ามันฝนมันตกน้ำมันซอครับเห็นบ่ ครับด้านในครับ ครับบ่มั่นใจว่าอีกจักมือมันถึงสิพังหมดนะครับนี่นะ ครับผมบอก เขาไปบ่ย่างเลิกเลยครับนี่ ครับอืมคุณอ่ะมันขาดบ่ย่างเลิกเลยเห็นบ่คุณอ่ะ แต่ว่าเอาแนวมากั้นไว้ มันสิกั้นอยู่บ่ขี้เราน่ะ <laughs> ขี้เรายันได้ขี้เราโต๊ะกันนะเนี่ย โต๊ะลงมานี่โอ้อันตรายมากๆเลยนี่ เอากล้วยมาตั้งไว้ครับอันนี้มากันไว้ นี่ครับ พาเข้าบ้านผมพี่น้องบ้านโคกหนองนาครับพี่ครับ
หาใหม่เขาของก็ทับขาไป
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาถุงปุ๋ยยังไงมามามัดสนีไว้ก่อนย่ามขึ้นหน่อยรถมันมามันเห็นมันก็ชัดมันไหน
ไปเนาะ คนโมเมนต์ที่ดีแล้วน่ะ
เออแม่นหาวันเอาไฟอันไฟหมุนลุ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 ไฟเนาะ
เข้าน่ะนะ
เออเอาไฟมาตั้งไว้ โอ้ถุงปุ๋ยมัดบ่มันบ่ถุงปุ๋ยมันบ่ค่อยขาว เอามันขาวขาวไหม เดี๋ยว ไปแจ้งผู้ใหญ่กับอบตให้ขอไฟมาตั้งไฟเล่นมาตั้งเนี่ย
แจกไปหมดแล้ว
เออโอ้นี่แม่เฒ่ามาพอดี เออ <laughs> การอบมึงว่า ผมว่าอีกบ่กี่มือมันก็สิพังฮอดพี่ครับฮอดฮอดเล่นกลางครับ อ่าเส้นเหลืองนี่ครับนะ
จันรอเออจันรอ
อืมก็บ่มั่นใจว่า สิอีกจักมือครับเพราะว่าตอนนี้พายุกำลังเข้าครับอืม
ว่างเรียง ของเตียงขึ้นไปพุ่น
เดี๋ยวนี้ถ่ายมันใกล้ๆนะพี่น้อง นะครับผมลงมาด้านล่างครับผมถ่ายมันใกล้ๆครับ ตอนแรกมันพังแค่อันอันเดียวเองอันนี้ครับ ผมก็ซ่อมมังสมืออยู่ด้วยผมสังเกตผมเข้ามาบ้านผมเนาะ พาลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ก็รอหน่วยงานเขามาตรวจสอบอยู่ ครับผม เห็นบ่
แล้วนี่ล่ะจะไป
ให้อาจารย์นี่ต้องมา จัดระเบียบหน่อยพี่น้อง
เฮ็ดกวางเอาไว้หลาย
ครับ รถเลียนไปเลียนมาประจำพี่น้องทางสนีไปทางทางหลักครับนี่ อันตรายมากเลยครับจุดนี้ ระวังเด้อระวังเด้อแอบพลายเด้อ รูปบึ้บลงหันเราเว้ยเจ้า ไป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 
รถกระมากอะสนทนากัน
เออครับ แม่นี่ ใกล้แล้วใกล้จะเที่ยวไปแล้ว ใกล้จะพังแล้วครับใกล้จะพังแล้ว
โอ้ยรถพ่วงอันนี้มัน
เนี่ยครับ เนี่ยสัตว์ใหญ่สัตว์โตไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพูดน่ะรถพ่วงครับรถพ่วง
นี่นะมัน
นี่ละตัวน้ำหนักได้ลายนี่ครับ
นักหลายนี่ เบาเบาพี่เบาหน่อยเบา
นี่ละ <laughs> ชิดใส่หลายนะเจ้าลูกบึ้บลงหันควายไว้นึกภาพเลยเป็นยังไงนะเอ้ย
ไปไม่ได้
<laughs>
ซ้อซ้อเข้าไปทางใน พอดีกำลังไลฟ์สด
กำลังที่ไปส่งของพี่น้องก็เลยเสียเมียนทางมันขาดแล้วก็เลยไทยเบิ่งหน่อยครับนะ จักหน่อยก็สิเข้าบ้านไว้นะพี่น้องเลยครับนะทางขาดผมสิเดียวคันทางมึงเนี่ยขาดผมสิได้ว่ายน้ำขามมาได้จะว่าเนี่ยเนาะ เออ